สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวเด็ค Thunder Dragon นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเด็ค meta เก่านะ แล้วก็เป็นเด็คที่โดน nerf ไม่ว่าจะโดน nerf หนักสักแค่ไหน แต่ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะฮะ เรียกว่าฆ่าเขาไม่ตายจริงๆ ในเรื่องสกิลเนี่ยผมใช้เป็นสกิล Draw Send Tap Spell นะฮะ ความสามารถคือเมื่อเราเสีย life point ไป 1,000 หรือมากกว่าใน turn ที่แล้วนะ และตอนช่วง draw phase ต่อมาเราสามารถทำการสุ่มจั่วการ์ดเวทหรือกับดักใน deck ขึ้นได้ฮะ แล้วก็เงื่อนไขการใช้สกิลนี้ก็คือใน deck เราจะต้องมีการ์ดเวทหรือกับดักเนี่ย3ใบขึ้นไป แล้วก็ชื่อไม่ซ้ำกันด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็การ์ดใบแรกเลยที่ใส่ใน deck ก็คือตัว BLS ใบนี้อาจจะแพงนิดนึงนะ ใครที่ไม่ได้เปิด Selection Box 05 อาจจะไม่มีใช้นะ ก็ใส่เป็นใบอื่นแทนก็ได้ฮะ ความสามารถก็คือไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้ ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษเท่านั้น นั่นก็คือทำการอัญเชิญโดย remove monster ธาตุแสงและธาตุมืดที่อยู่ในสุสานครับผมเพื่อทำการอัญเชิญเขาออกมานะ แล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยใช้ได้ turn ละครั้งมี2 text text แรกก็คือสามารถทำการ target monster ที่หงายหน้าใน field 1ตัวครับผมและทำการ remove ออกจากสนามไปซะ แล้วก็ใน turn นี้ที่ใช้ความสามารถนี้เนี่ย monster นี้ไม่สามารถทำการโจมตีได้ครับผม แล้วก็อีกความสามารถนึงก็คือ เมื่อตัวเขาทำการโจมตีแล้วทำลาย monster คู่แข่งได้ จะสามารถทำการโจมตีได้อีก 1 ครั้งครับผมก็คือตีได้ 2 ครั้งนั่นเองนะ ใบต่อมา Odd Eye Advanced Dragon ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาเนี่ยสามารถทำการอัญเชิญแบบสังเวยได้ด้วยตัวเดียวเพียงแค่ใช้ monster 5 ดาวขึ้นไป 1 ตัวเท่านั้นฮะ แล้วก็เมื่อตอนเขาทำการอัญเชิญออกมาเนี่ยสามารถทำการเลือก monster คู่แข่ง 1 ตัวแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลย แล้วก็จะสร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของ monster นั้นนะ และตัวเขาเนี่ยเมื่อทำการโจมตี และทำลาย monster คู่แข่งได้ เราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่มีเลเวล5หรือสูงกว่าจากบนมือหรือในสุสานเนี่ยออกมาได้ในสภาพตั้งป้องกันครับผม แล้วก็ใบต่อมา Chaos Dragon Levenia ตัวเขาก็ไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้เช่นกันนะ ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยการ remove monster ธาตุแสงหรือธาตุมืดเนี่ยรวมให้ได้ 3 ใบ ซึ่งการอัญเชิญของเขาเนี่ยจะมีเทคแตกต่างกันถ้าเราทำการอัญเชิญแบบ remove monster ดังนี้ฮะ ถ้าเราอัญเชิญโดย remove monster ธาตุแสงทั้ง 3 ใบเลย เมื่อทำการอัญเชิญออกมาเนี่ย เราจะสามารถทำการขุด monster ที่อยู่ในสุสานเรา 1 ตัว อัญเชิญขึ้นมาได้ในสภาพตั้งป้องกันครับผม แล้วก็อีกความสามารถนึงก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการ remove แต่ monster ธาตุมืดอย่างเดียวเนี่ย เราสามารถทำการสุ่ม random การ์ดบนมือคู่แข่ง1ใบกลับเข้ากองได้ครับ แล้วก็อีกความสามารถคือ ถ้าเราทำการอัญเชิญแบบremove monster ทั้งธาตุแสงและธาตุมืดผสมกันเนี่ย เราสามารถทำการเลือกการ์ดใน field 2ใบทำลายทิ้งได้เลยนะ และการทำลายของเลเวเนียเนี่ยไม่ใช่ทำลายแบบ target ด้วยนะฮะ โอเคใบต่อมา Thunder Dragon Hawk ตัวเขาเนี่ยมีความสามารถก็คือ สามารถทำการทิ้งเข้าจากบนมือได้เพื่อทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Thunder Dragon จากในสุสานหรือใน Remove Zone ออกมาได้นะฮะ แล้วก็อีกความสามารถหนึงก็คือ ถ้า ตัวเขาเนี่ยโดน ส่งไป Remove Zone หรือตกจากสนามลงสุสาน เราสามารถทำการส่งการ์ดบนมือเนี่ยกลับเข้า deck กี่ใบก็ได้ฮะ จากนั้นทำการจั่วการ์ดจากใน deck เนี่ยเท่ากับจำนวนการ์ดที่เรานำกลับเข้า deck ไปนะฮะ แล้วผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใน turn นั้นอ่ะเราใช้เทคอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วอ่ะเทคอย่างหนึ่งก็จะไม่เกิดนะฮะ อันนี้ระวังกันด้วยนะ ผมเล่นพลาดมาหลายรอบแล้ว <laughs> โอเคใบต่อมา Thunder Dragon Dark ฮะ ตัวเขาเนี่ยมีความสามารถเป็น Quick Effect เราสามารถทำการทิ้งตัวเขาจากบนมือได้เพื่อทำการ search ตัวเขาเองอีกใบหนึ่งจาก deck ขึ้นมือครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อตัวเขาโดนส่งไป Remove Zone หรือตกจากสนามลงสู่สุสาน เราสามารถ search การ์ดที่ชื่อว่า Thunder Dragon จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมา Spear Keeper อันนี้เป็น hand trap นะฮะ เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีเข้ามาเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงสู่สุสานได้เพื่อเปลี่ยนสภาพมอนสเตอร์นั้นเป็นตั้งป้องกันแทนครับผม แล้วก็ใบต่อมา Thunder Dragon Drago Duo ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษโดยการ remove monster ธาตุแสงและธาตุมืดเช่นกันฮะ แล้วก็ turn ละครั้งเมื่อมีมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นจากบนมือเนี่ยตัวเขาจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 300 จนจบ turn ครับผม แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์คู่แข่งจากการต่อสู้ได้ เราสามารถทำการรีมูฟการ์ดที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบเพื่อทำการ search การ์ด Thunder Monster จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ turn ละครั้งระหว่าง turn คู่แข่งตอนช่วง End Phase เราสามารถทำการเลือกการ์ดใน Banish Zone ก็คือเลือกการ์ดในRemove Zone 1ใบ เลือกได้ว่าจะนำกลับไปไว้ top กองหรือว่าตูด deck ได้ครับผมเนี่ยแหละความสามารถของตัว Drago Duo นะฮะ แล้วก็ใบต่อมา Thunder Dragon Brawl ตัวเขาเนี่ยสามารถทำการทิ้งจากบนมือได้เพื่อทำการเลือกการ์ดที่อยู่ใน Remove Zone หรือในสุสานกลับขึ้นมือได้ครับผม และอีกความสามารถนึงก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยถูกส่งไป Remove Zone หรือถูกส่งจากในสนามลงสุสานเนี่ยเราสามารถทำการอัญเชิญมอนสเตอร์ Thunder Dragon จากใน deck เนี่ยออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมาครับผม Battery Man Solar ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอามาอุดช่องโหว่ของ deck นี้นะฮะ ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการส่งการ์ดมอนสเตอร์เผ่า Thunder จากใน deck เนี่ยลงสุสานได้และทุกครั้งที่มีการอัญเชิญแบบไม่ว่าปกติหรือพิเศษของมอนสเตอร์เผ่า Thunder เนี่ยเราสามารถทำการเสกโทเค็น Battery Man เผ่า Thunder ธาตุแสงเลเวล1ออกมาได้ฮะในส่วนในการเสกโทเค็นเนี่ยเราก็เอามาใช้ในการอัญเชิญแบบสังเวยเพื่อลงแบบพวก 6 ดาวอะไรประมาณนี้เพื่อทำการอัญเชิญ Exceed ในลำดับต่อไปนะฮะ แล้วก็ใบต่อมา ตัวลูพินเจ้าตัวหมาป่าตัวเนี้ยก็อย่างที่รู้นะฮะนะว่าโดน limit นะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมจากการเล่น Thunder Dragon เนี่ยความสามารถก็คือเมื่อตอนเขาทำการอัญเชิญแบบปกติเท่านั้นนะฮะเราสามารถทำการ ส่งมอนสเตอร์ที่อยู่ในบนมือเราเนี่ยกับที่อยู่ใน deck หนึ่งใบครับผมไป remove zone ได้แล้วก็เมื่อตัวเขาเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกเราจะสามารถทำการเลือกการ์ดที่อยู่ใน remove zone 1ใบกลับขึ้นมือได้เช่นเดียวกันครับผมแล้วก็ใบต่อมา Lightning Vortex เราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำลายมอนสเตอร์ที่หงายหน้าของคู่แข่งทั้งหมดทิ้งได้ ก็เหตุผลที่ผมใส่ Lightning Vortex เพราะว่าผมไม่มีไอตัวเวทตัวต่อพันปีอันนี้ผมขึ้นรูปให้ ไอใบเนี้ยมันอยู่ใน SD ที่ต้องเสียตังค์นะครับผมยังไม่เคยไปเปิดไอ SD นั้นเลยนะ เป็น SD ของ Silent Magician นะ โอเคใบต่อมา ตัว Melody of Awakening Dragon เราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการ search มอนสเตอร์เผ่ามังกรที่มีพลังโจมตี 3,000 หรือมากกว่าและ DEF 2,500 หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ ในกรณีนี้เราก็เอามา search ตัว Advanced Dragon กับตัว Levenia นั่นเองฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะ Thunder Dragon 100 Thunder ความสามารถก็คือเราสามารถทำการเลือกมอนสเตอร์เผ่า Thunder จากที่อยู่ในสุสานเนี่ยทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้ผมจากนั้นเราสามารถทำการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ที่เราทำการอัญเชิญออกมาด้วยความสามารถใบเนี้ยได้มากที่สุดเท่าที่จะทำการอัญเชิญได้เลยสมมุติประมาณว่า ถ้าเราทำการอัญเชิญตัว Dragon Roar ออกมาได้จากในสุสานและในสุสานเรามี Dragon Roar อยู่อีก เราสามารถทำการเรียกเขาออกมาได้ 2 ตัว หรือ 3 ตัวเลยถ้าหากเรามีเขาอยู่ในสุสานนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าอื่นได้เลยนอกจากเผ่า Thunder เท่านั้นนะแล้วก็ตัว Thunder Dragon 100 Thunder เนี่ยจะสามารถใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นครับผม แล้วก็ใบแรกจาก Extra Deck นะฮะตัว Trishula ความสามารถในการอัญเชิญเขาก็คือสามารถทำการอัญเชิญแบบ Contact Fusion ได้โดยการส่งมอนสเตอร์ที่ชื่อต่างกัน 3 ตัวไป Remove Zone ก็ deck นี้เล่นกับการ มีเอฟเฟกเกิดขึ้นใน Remove Zone อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เทคคร่าวๆประมาณนี้ฮะ แล้วก็ใบต่อมาตัว Galaxy Eye Cipher Dragon ก็เอามา Exist แบบจังหวะที่เราเรียกตัว BLS มาเคลียร์มอนแล้ว แล้วก็ลง Advanced Dragon มาเคลียร์แล้วแต่ยังเหลือมอนอยู่ ก็คือเหมือนคู่แข่งมันสเปรย์สู้อ่ะเหมือนเราสู้แล้วเขาสู้กลับอะอะไรประมาณนี้ <laughs> เราก็ส่งตัว Galaxy Eye มาสู้ต่อคือส่ง ควบคุมมอนสเตอร์คู่แข่งได้ฮะแล้วก็จะเปลี่ยนมอนสเตอร์คู่แข่งเป็น Galaxy Eye เหมือนเราก็คือพลังโจมตีเท่ากันกันเองนะฮะแล้วก็ใน turn นี้มอนสเตอร์ตัวอื่นจะไม่สามารถทำการโจมตีเข้า life point ของคู่แข่งได้เลย นอกจากมอนสเตอร์ที่ชื่อ Galaxy Eye เท่านั้นนะ แล้วก็ใบต่อมาตัว Hieratic Sun Dragon ก็เอามาถอดไส้ overlay หนึ่งแล้วก็ทำการ สังเวยมอนสเตอร์เรากี่ใบก็ได้จากนั้นทำลายการ์ดใน field เท่ากับจำนวนที่เราทำการสังเวยไปฮะ แล้วก็ใบต่อมา Constellar M7 ตัว M7 นี้เอามาเคลียร์มอนสเตอร์เหมือนกัน ก็คือสามารถทำการถอดไส้หนึ่งแล้วก็เลือกเป้าหมายมอนสเตอร์คู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือครับผม แล้วก็ใบต่อมา Dark Rebellion Exceed Dragon ก็เอามาดูดพลังโจมตีของมอนสเตอร์คู่แข่งสมมติมอนสเตอร์คู่แข่งเนี่ยมันเป็นมอนสเตอร์ตัวใหญ่แล้วก็ดูดพลังโจมตีมาไว้ที่เราเลยนะฮะครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ใบต่อมา Photon Strike Browser ในระหว่าง turn คู่แข่งเนี่ยเราสามารถทำการ negate effect คู่แข่งได้ โดยการถอดไส้หนึ่งจากนั้นคู่แข่งได้รับพลังเสียหายไป 500 แล้วก็ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะตัว Browser เนี่ยสามารถ negate ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่ effect activate อยู่บน field เท่านั้นนะฮะ ถ้ามอนสเตอร์นั้นถูกส่งลงสุสานแล้วมันไป activate effect อยู่ในสุสานตัว Browser จะ negate ไม่ได้นะอันนี้ขอชี้แจงก่อนนะ แล้วก็ ตัว Number 70 ซินหรือคนในช่องผมเรียกว่าโดเรมอน <laughs> ความสามารถก็คือ turn ละครั้งเราสามารถทำการถอดไส้ overlay 1จากนั้นเลือก monster คู่แข่ง1ตัวโดนส่งไปรีมูฟโซนจากนั้น standby phase หน้า monster นั้นจะกลับมาฮะและหลังจากตัวซินเนี่ยทำการโจมตีเสร็จจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก300แล้วก็ rank เพิ่มขึ้นอีก3ครับผม ราวๆประมาณนี้นะแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยผมจะมาบอกใน replay แล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนระดับหนึ่ง พูดเรียกได้ว่าถ้าหากพูดทางทฤษฎีเนี่ยมันจะเข้าใจยากนะฮะ จริงๆคือเราต้องจำเทคไม่กี่ใบเราจำเทค Dragon Dark Dragon Law แล้วก็ Dragon Hawk ให้ได้เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้ว ตอนแรกตอนนี้เจอกับ กันโดล่านะฮะ กันโดล่าเนี่ยค่อนข้างระบาดนะ โอเคเริ่มหลังนะฮะ มือเราถือว่าเล่นได้นะฮะจังหวะนี้ เขาเปิดด้วยตัว Thunder Dragon นะ search ตัวเองขึ้นมือ2ใบจากนั้นใช้ skill เปลี่ยนกลับเข้า deck แล้วก็เรียกแกนโดล่าใน deck ขึ้นมือฮะ แล้วก็เสกตัวแกนโดล่าคลอสลงสุสานนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์อีกรอบนะ ทิ้งตัวเองแล้วก็ search ขึ้นมือนะ แล้วก็ลงการ์ดหนึ่งใบมาหมอบไว้เข้า turn ครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญตัวแบตเตอรี่แมนนะทำการถมสุสานเป็นตัว Dragon Roar ฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Dragon Hawk ทิ้งตัวเองจากบนมือแล้วก็ทำการอัญเชิญ Dragon Roar เข้าในสนามแล้วก็เอฟเฟกต์ของแบตเตอรี่แมนเมื่อมีการอัญเชิญ monster เผ่า Thunder แบบไม่ว่าปกติหรือพิเศษจะสามารถสร้างโทเค็นขึ้นมาได้นะฮะ จังหวะนี้ตีไปเจอแม่มดดำครับผมเมื่อตกลงสุสาน search การ์ดใน deck ขึ้นมือได้นะ ขอแค่นี้มันเป็น search อะไรนะ search monster ที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือ def ต่ำกว่าใช่ไหม อ๋อไม่ใช่พลังโจมตีเป็น def 1,500หรือต่ำกว่าขึ้นมือได้อ๋อโอเค ผมก็มีกันนะแต่ไม่เคยอ่านเทค <laughs> โอเคเขาทำการเชิญตัว Silver Gadget ครับแล้วก็เรียกตัว Silver Gadget อีกใบหนึ่งฮะ และใช้เอฟเฟกต์ครับผมเปลี่ยนการ์ดในมือหนึ่งใบกลับเข้ามือเข้า deck แล้วก็ search ตัวกันโดล่าขึ้นมือนะแล้วก็จากนี้เขาทำการอัญเชิญเลเวเนียใช่ไหม เขาทำลายตัวรอกับโทเค็นนะแล้วก็เอฟเฟกต์รอผมตกจากในสนามลงสุสานแล้วก็ทำการ search Thunder Dragon จากใน deck ออกมาแบบพิเศษครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวแบตเตอรี่แมนเสกโทเค็นขึ้นมาอีกรอบครับผม จังหวะนี้เขาทำการอัญเชิญเอ็กซีเป็นนอนแมนสาบนะ แล้วก็ผ่าน turn นะตีตัวรอทิ้ง จังหวะนี้ผมใช้ตัวLightning Vortex ครับผมทิ้ง แล้วก็จากนั้นทำการอัญเชิญตัว Dragon Duo ฮะ แล้วทำการอัญเชิญแบบสังเวยนะเรียกตัว Dragon Hawk ลงไป แล้วก็ตีปิดเกมอะไรประมาณนี้ฮะคือตัวแกนดูล่าเนี่ยมันจะน่ากลัวถ้าหากเขาทำการอัญเชิญ monster ออกมาได้แบบเต็มรูปแบบนะ แล้วก็อีกอย่างที่น่ากลัวเลยคือ hand trap ถ้าแกนดูล่าไม่มี hand trap เนี่ยผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะสู้ง่ายระดับหนึ่ง อันนี้ผมเจอแกนดูล่านี่ในเวอร์ชันที่เขาไม่มี hand trap บนมือไง โอเค อันนี้ตาที่2นี้เจอกับ เด็คอะไรนะไอ Thunder Dragon กันปะ ลืมนะ <laughs> บางทีเล่นนานก็ลืมฮะ อ๋อ Abyss Actor โอเค เขาใช้เอฟเฟกต์มาดูน่าครับกัดเลือด1,100นะ และ search ตัว Abyss Actor จาก deck ขึ้นมือครับผม และใช้ skill Seed Bomb Seal Bomb ความสามารถของ Seal Bomb ก็คือเราจะไม่สามารถทำการไอ interact กับในสุสานได้เลย ก็คือเราไม่สามารถทำการส่งการ์ดในสุสานออกจากในหลุมได้ แล้วก็ไม่สามารถทำการเชิญ monster จากในสุสานได้ใช่ไหม กูอ่าน X ผิดนะฮะ เนี่ย เราจะทำใน turn คู่แข่งต่อไปเราไม่สามารถคู่แข่งจะโดน negate เรื่องการ banish การ์ดจากในสุสาน แล้วก็เรื่องการ special การ์ดแบบพิเศษจากสุสาน โอเค เราทำการ เรียกตัว Battery Man นะครับ ถมตัว Dragon Roar ไปก่อนนะ แล้วก็หมอบการ์ดครับผม หมอบตัวThunder Dragon 100 นะ แล้วก็ใช้ตัว Melody ฮะ ทิ้งการ์ดบนมือ แล้วก็ search ตัวเลเวเนียกับตัว Advanced Dragon ขึ้นมือนะ แล้วก็ใช้ตัวเลเวเนีย เอ้ยไม่ใช่เลเวเนีย Battery Man ตีเข้าไปเลย แล้วก็โดน hand trap นะฮะสปีคีโป โดนไทฟูนะ จังหวะนี้ผมก็ใช้ตัว 100 นะ ขุดตัว รอขึ้นมา แล้วก็จากเอฟเฟกต์ครับผม เราสามารถทำการขุดรอได้เท่ากับจำนวน ชื่อของเขา เห็นไหม จังหวะนี้ผมขุดออกมาได้ 2 ตัว เพราะว่าผมขุดรอ 1 ใบ และในสุสานมีรออีก 1 ใบไง ผมก็เลยขุดออกมาได้ 2 ตัวเลย ทำการกิน life point เพื่อทำการ search ซูเปอร์สตาร์ขึ้นมือนะฮะ แปะสเกล ทำการอัญเชิญเพนดูลัมครับผม มาโดน่าซูเปอร์สตาร์ แล้วก็ซูเปอร์สตาร์ทำการ search การ์ด ไอสมุดปีศาจออกมานะฮะ ใช้เอฟเฟกต์นะฮะ ยิงตัวนั้นรอทิ้งนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ Dragon Roar ผมเพื่อทำการถูกส่งออกรีมูฟโซนนะทำการ search ตัว Thunder Dragon จากใน deck ออกมาได้ครับผม เขาทำการอัญเชิญแบบพิเศษออกมาเหมือนกันนะฮะ ก็ทำการเคลียร์ตัว Battery Man แล้วก็ตัว Dragon Dark ครับเอฟเฟกต์ Dragon Dark เมื่อตัวเขาเนี่ยตกลงสุสานสามารถทำการ search ตัวThunder Dragon จาก deck ขึ้นมือได้ครับผมแล้วก็ ตีซูเปอร์สตาร์มาแล้วแล้วจบ turn ใช้ skill ครับผม ใช้เอฟเฟกต์ Draw Sense Spell Trap ทำการจั่วได้ Lightning Vortex นะแล้วใช้เอฟเฟกต์ของตัว Dragon Hawk ครับผมเรียกตัว Dragon Lord ออกมานะ แล้วก็ทำการเรียกตัว Levenia ครับผมเพื่อทำการเคลียร์ Pendulum Zone ครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ Dragon Dog Dragon Dog search <laughs> Dragon Hawk ขึ้นมือครับผม ทำการอัญเชิญแบบอัญเชิญแบบสังเวยฮะเรียกตัว Advanced Dragon นะฮะยิงตัว Super Star ทิ้งแล้วก็ยิง Life Point นะ แล้วก็ Lightning Vortex ครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญตัว Dragon Duo ประมาณนี้ฮะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะงงนิดนึงนะฮะ ถ้าใครดูไม่ทันให้แนะนำให้เริ่มดูใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> หรือไม่ก็ลอง slow คลิปดูนะฮะ เพราะว่า วิธีการเล่นเนี่ย มันจะเล่นกับ Remove Zone กับสุสานเป็นหลักเลยนะตัว Thunder Dragon เนี่ย หลักๆเลยที่คุณต้องจำเอฟเฟกก็คือตัว Dragon Dark Dragon Hawk แล้วก็ Dragon Roar ครับ3ใบเนี่ยเป็นตัว 3 หัวใจหลักในการเล่น combo ต่างๆนะฮะใน Thunder Dragon แล้วก็จะมีตัว support อย่าง Battery Man กับตัวหมาป่า หมาป่า limit 2มาช่วยในการส่ง ลงสุสานหรือส่งลง Remove Zone อะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้เจอกับ deck Blue Eye นะฮะ ทำการอัญเชิญตัว Battery Man ไปถมสุสานก่อนนะฮะทำการถมตัวDragon Roar ไปฮะ พยายามเปิดด้วย Dragon Roar ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าตัว Dragon Hawk เนี่ยพยายามอย่าไปถมไว้เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถใช้อัญเชิญ monster ในสุสานกับใน Remove Zone ได้ไงเพราะงั้น Dragon Hawk เนี่ยต้องเป็นตัวที่เราต้องจั่วขึ้นมือครับผมตัว Dragon Roar เนี่ยถมไม่เต็มที่เลย โอเคเข้า turn นะทำการ ลงตัว Battery Man อีกใบหนึ่งฮะแล้วก็เอฟเฟกของ Battery Man ที่อยู่นะฮะทำการอัญเชิญ monster เผ่า Thunder ไงเราก็เสกโทเค็นแล้วก็ตัวที่ลงมาทีหลังก็ทำการถมตัว Dragon Dark ไป อัญเชิญเป็นซินฮะ จังหวะนี้ใช้เอฟเฟกซินของผมทิ้ง แล้วก็รีมูฟไว้นะแล้วก็ทำการอัญเชิญตัวเลเวเนีย เพื่อทำลายแผงหลังก็ทิ้งนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ Dragon Roar ทำงานฮะเอ้ย Dragon Dark จังหวะนี้เราโดน Dragon ไอ Karma Cut นะฮะ Dragon Dark เราก็ search ตัวดาโกดูโอนะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Dragon Hawk ผมทิ้งการ์ดบนมือทิ้งเขาออกมาแล้วก็ เอา monster ที่ชื่อThunder Dragon จากในสุสานหรือใน Remove Zone จังหวะนี้ผมไม่มีในสุสานเลยผมมีแต่ใน Remove Zone ผมก็ทำการอัญเชิญตัว Dragon Roar จากใน Remove Zone เข้าสนามนะฮะประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าตัว Blue Eye อย่างที่เรารู้นะถ้าหากแผงหลังเขาหมดเมื่อไหร่เนี่ย field เขาโล่งแน่นอนเพราะว่า Blue Eye เขาไม่ใส่ hand trap อยู่แล้ว นี่แหละเป็นวิธีการเคาน์เตอร์ที่ดีที่สุดฮะ และบวกกับการที่เราเจอ Dragon ไอ้นี่ด้วยไง Karma Cut เพราะว่า deck เนี้ยมันไม่กลัว Karma Cut นะทุกคนบอกไว้ก่อนโอเคเล่นสดตาหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้โชว์ step อะไรมากมายหรือเปล่านะตอนเล่นสดหรือว่าจะมือเน่าแล้วก็ร่วงไปเลย <laughs> เจอกับ Phantom Knight นะก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะรับมือยากเหมือนกันเพราะว่าตัว Phantom Knight เนี่ยแผงหลังเขามีไว้แก้เยอะFog Blade และใบหนึ่งแน่ๆ โอ้ทุกคนอาจจะถามว่า Thunder Dragon มือเน่าเนี่ยเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้โชว์ step อะไรมากมายหรือเปล่านะตอนเล่นสดหรือว่าจะมือเน่าแล้วก็ร่วงไปเลย <laughs> แม่งเอ้ยสุดจริง Phantom Strategy โอเค เป็น step ปกติของ deck Phantom Knight อยู่แล้วฮะ PK นะ เรามารอดูกันว่า banlist ที่จะมาถึงเนี่ย ตัว Phantom Knight เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะ จริงๆผมควรอาจจะต้องใส่แบตเตอรี่แมนเพิ่มอีกใบหนึ่งป่ะใส่2ใบอาจจะน้อยไปแล้วก็อาจจะต้องใส่ตัวต่อพันปีฮะ โอ้เขาใช้ดีไมล์ว่ะทุกคน เรียกตัวดูมลอร์ดเป็นวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม โอ้เข้าใจคิดฮะ ถือว่าเป็นการดีมกันนะฮะที่มาเจอคนเล่นแบบ create ในการทำคลิปนะเห็นว่าใครที่กำลังทำ Phantom Knight แล้วของไม่ครบเนี่ยอาจจะมี Silent Boost ไม่ครบ3 หรือว่าตัวClose ไม่ครบ3เนี่ยก็ลองดูวิธีที่การเล่นกันนะเพราะว่าการ์ดพวกนี้เป็นการ์ดฟรีนะนี่การ์ด drop จากอีเวนต์ ฮะ เดี๋ยว turn ต่อไปเราจะ จั่ว การ์ดเวทกับดักขึ้นมือนะฮะ ขอเป็น Lightning Vortex แล้วกัน ไม่ใช่นะ ตายว่ะทุกคน มือระเบิด มือระเบิดว่ะทุกคน <laughs> แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย อุตส่าห์โชว์ replay เท่ๆ แต่ก็ต้องมาตกม้าตายหรอหรือว่าตอนผมทุกคลิปเลยนะเวลาผมทำ replay เท่ๆเนี่ย ตอนเล่นสดเนี่ยผมแม่งจะมือเน่าตลอดเลยหรือว่าผมต้องแบบ replay แบบกระเสือกกระสนหน่อยแล้วค่อยมาเล่นเท่ในเล่นสดวะ <laughs> ใครมันจะไปรู้ว่าตอนเล่นสดจะเล่นเท่ไม่เท่วะเนี่ย โอเค Break Sword นะฮะ จริงๆตอนนี้เราแพ้แล้วนะ เรากดยอมได้เลย จริงๆอาจจะมีคนคิดในใจนะว่า จะใช้ skill ทำไม ทำไมไม่จั่วปกติ คุณเชื่อไหมดวงอย่างผมอะถึงผมจะไม่ใช้ skill ผมก็จะจั่วได้ไอ้ 100 นี่อยู่ดี <laughs> ดวงคนเรา มันไม่เท่ากันจริงๆ ว่าแต่เขาหลับหรือเปล่าทำไมเขาไม่กด skill วะน่ะ เขาน่าจะระแวงอยู่นะว่าแผงหลังคืออะไรอะเพราะเขายังไม่รู้ไงว่าเราเล่น deck อะไรไงตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้แบบเสียดายของ นั่นแหละตีมาพี่จบแล้ว <laughs> ลีลาเยอะจริง ก็นั่นแหละฮะ ก็อย่างที่ผมพูดอาจจะผมพูดต้นคลิปเนี่ยอาจจะดูเวอร์นิดนึงก็คือการที่ deck เนี้ยโดน nerf มาหลายครั้ง ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันโดนติดเลขเยอะมาก แต่ก็ยังเล่นได้ แต่ก็ถ้าจะให้เทียบกับสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว้าวเท่าสมัยก่อนนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยเลยว่า อารมณ์คล้ายๆแกนดูล่าใน gen นี้ฮะเรียกได้ว่าทุกวันเนี้ยทุกคนอ่ะเวลาลง rank ไปเนี่ยจะเจอแกนดูล่ากันเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าใน gen ก่อนเนี่ย Thunder Dragon ก็ไม่แพ้แกนดูล่าแน่นอน แล้วก็ใน gen ปัจจุบันแกนดูล่าไม่ใช่ ใน gen ปัจจุบันเนี่ยตัว Thunder Dragon ก็ยังเล่นได้นะฮะ แต่ว่าแค่จังหวะตะกี้เนี่ยมือเรามันช็อตเกินไปแค่นั้นแหละ โอเค การ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะเผื่อแต่ละคนอยากจะลองนำ deck นี้มาเล่นดูนะฮะ โอเค ตัว BLS เนี่ยได้จาก Selection Box 05 เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีลงบล็อกปกตินะ แล้วก็ตัว Advanced Dragon ได้จากการอัพเลเวลตัวยูยะครับผม ตัวเลเวเนียได้จากบล็อก Infinite Ray Dragon Hawk ได้จากบล็อก Dark Dimension ครับผม แล้วก็ Dragon Dark เนี่ยได้จากการเล่นใน gauge ของตัวมุคุบะโลก Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ตัว Spear Keepo ได้จากบล็อก The Ultimate Rising แล้วก็ตัว Dragon Duo ก็ได้จากบล็อก Future Horizon แล้วก็ตัว Dragon Raw เนี่ยได้จากการอัพเลเวลของตัวมุคุบะโลก Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ตัว Battery Man ได้จากบล็อก Burning Nova ครับ แล้วก็ตัว Lupin ได้จากบล็อก Blazing Road ครับผม Lightning Vortex ได้จากบล็อก Side of Harpy ก็อย่างที่ผมพูดนะ ถ้าใครมีตัวต่อพันปีก็ใช้แทนนะฮะ แล้วก็ใบต่อมา Melody ได้จากการอัพเลเวลตัวประธานไคบะโลกแรกนะขึ้นเวล 45 เลยนะ เวลสุดท้ายเลย แล้วก็ตัว 100 100 ได้จากการอัพเลเวลของตัวมุคุบะเช่นกันนะ ทีชูล่าได้จากบล็อก Arena of Sanctuary ครับผม ตัว Galaxy Eye Cipher ได้จากบล็อก Photon เอ้ยไม่ใช่ Photon Phantom of Rebellion Hieratic Sun Dragon ได้จากบล็อก Infinite Ray ครับผม แล้วก็ตัว M7 ได้จาก Infinite Ray เช่นกัน แล้วก็ตัว Dark Rebellion นะได้จาก Phantom of Rebellion ครับผม แล้วก็ Bowser ได้จากบล็อก Photon of Galaxy ครับผม แล้วก็ Sin ได้จากบล็อก Photon of Galaxy เช่นกันครับผม ก็ deck Thunder Dragon List ผมก็หน้าตาจะประมาณนี้นะเรียกว่าของก็ยังไม่ค่อยครบแล้วกัน แต่ก็ยังเล่นได้อะถือว่าเล่นได้แล้วก็เล่นสนุกในระดับหนึ่งเลย ก็ใครก็ตามที่เล่น deck Thunder Dragon อยู่ใน gen ปัจจุบันนะฮะสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยน list deck ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ จบเร็วอีกแล้ว แพ้เร็ว <laughs>